สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมานั่งกินผัดกะเพราเนาะ สวัสดีเจ้า สวัสดีหำกำเนาะ มานั่งก่อนกันเจ้า คงบ่หมดอะเจ้ามันเยอะเนาะ มันเยอะอีกอะคงบ่หมดอีกอะ ใครที่ไหนกินเสี่ยงฮะเนาะ กินได้เป็นสามคนนะเจ้าเนี่ย กินได้เป็นสามคนเจ้า อืมเผ็ด ทำผัดกะเพรานั่นแหละเจ้า เสียคลิปลงก่อนหน้านั่นแหละมานั่งกินให้ดูเนาะ เผ็ดก้อยนำต้องถามเจ้าออกหูเว่อร์ ป้าดาวตักออกมาหมดเลยเนี่ย ที่พัดในกระทะนั่นเจ้า ให้สมคลิปก่อนหน้า ตอนที่ป้าดาวพัดนะคงจะหันเนาะ ใส่ผักสามชนิดเจ้า ใบกะเพราแมงลัก โหระพา อร่อย ได้หอยเชลล์แกนน้อยมาเนาะ มันน่าถ้าป้าอันแกนใหญ่ก่อนเจ้า เอามาทำแหม อืม รสชาติจัดจ้าน ป้าดาวเลาะเอาไข่ขาวออกหยัง เจเลาะออกขวางนะเจ้ากำเดียวก็จะกิน แต่ตอนนี้ป้าดาวก็จะกินกับม่อนๆไข่แดงก่อนอีกอะ เนี่ยเจ้า เอาไข่ขาวออกก่อน แล้วค่อยกินที่หลัง อืม ลำก้อยนะลำกะเจ้า ค่อยๆเคี่ยวละเมียดละไมก่อยลืนลงไปเจ้า อืมเหมาะ กุ้งมันตัวใหญ่นะเอากุ้งใส่ปากก่อนเจ้า เผ็ดขนาดเลยเจ้า ใส่พริกออกพริกทั้งนั้นน่ะเนี่ย มันให้เจ้ามากินกับกันเจ้าหมดแล้วเจ้า ป้าดาวจะหั่นปลาหมึกชิ้นเล็กเนาะ เวลาเขาจะกินกับกุ้งเขาก็กินได้เจ้าคำเดียวนี่นะ เวลาเขาหั่นชิ้นใหญ่มันได้กินแค่ปลาหมึกอะเจ้า กินน้ำโคก <laughs> อืมเผ็ด ป้าดาวทำให้ป้าป้าจานแค่เนี้ยเจ้าเหมือนกันเลย แต่ป้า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 นี่มดแน่นะ แต่ของคนประเภทเนาะ พ่อเป็นกินข้าวเก่ง เสียงจามบนนะ กินไหนวะเจ้าน่ะ ไปกินตีเจ้าป้าดาวเขากินข้าวคนละที่นั่นจะกินรวมกัน กินคนเดียวต่างกินเจ้า <laughs> ป้าดาวชอบกินข้าวคนเดียว ถึงจะนั่งโต๊ะรวมกันปกติกินได้เจ้ามันเผ็ด ในห้องเปิดมีโต๊ะกับข้าวหุ่นสุ่นเจ้า เผ็ด เผ็ดค่ะเผ็ด อืมอิ่มเจ้า ค่ะต่อไปเจ้าป้าดาก็คงจะกินนี่ละ วันนี้นะกับข้าวคงมาทำอ่ะ มันหมดหมดหรอกเจ้า ขนาดข้าวน้อยเดียวเกือบจะบ่หมดแล้วนะเนี่ย นี่แหมน้อยดีนะกับเจ้านี่นะ มันลบอยู่เปิ้นใครนี่เจ้า กินได้สองมื้อว่าเจ้าน่ะ อืมจะน้อยๆจ้าที่ป้าดาวพัดเนี่ยเนาะ เป็นกระทะป่ะน่ะ กินกะเพรานี่ดีกว่านี่ อืมอร่อย อืมบ่ไหวแล้วเจ้า อิ่มก็อิ่มนะอิ่มน้ำตัว ก่อนหน้าก็กินบะเต้าไปจานหนึ่งเนี่ย <laughs> กินบะเต้าก่อนเข้าเจ้า ไหวละเพชร น้ำหมูปลาไหลอ่ะ จุมาละ ป้าดาวขอจบคลิปกันนะเจ้า ป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำพลาดคลิปใหม่ๆเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ไหวแล้วเจ้าเพชรก็เพชร เพชรขนาดเลย ขอบคุณค่ะ